ราศีธนู ดวงการงานการเงินโชคลาภความรักจะเป็นยังไงจะปังขนาดไหน มาฟังคำพยากรณ์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีธนู ในเดือนธันวาคมปี 2565 ชาวราศีธนูคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคม คำพยากรณ์นี้นะคะเป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีธนูเท่านั้น ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีธนูในเดือนธันวาคมนี้นะคะ ในวันที่ 1 ธันวาคม ดาวมฤตยูนะคะ ก็ได้ย้ายออกจากราศีพฤษภถอยกลับเข้าสู่ราศีเมษภายใต้ภพปุตตะภพแห่งการเริ่มต้นใหม่ ชาวราศีธนูคุณก็มีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ แล้วก็เมื่อดาวมฤตยูมาโคจรร่วมกับดาวสหัชชะก็เป็นไปได้ว่า ในช่วงเดือนธันวาคมเป็นต้นไป คุณมีเกณฑ์จะได้สังคมใหม่ๆ ได้เพื่อนใหม่ หรืออาจจะได้เดินทางไกลไปต่างประเทศ ไปในสถานที่แปลกใหม่ก็ได้ และในวันที่ 8 ธันวาคม ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนลาภะภพแห่งโชคลาภความสำเร็จของคุณ ก็ได้ย้ายออกจากราศีพิจิกนะคะ ภายใต้ภพวินาศเข้าสู่ราศีธนูภายใต้ภพธนุ โคจรมาทับลัคนาราศีเกิดของคุณ เมื่อดาวเจ้าเรือนลาภะนะคะ โคจรกุมลัคนาก็แปลว่า ชาวราศีธนูคุณจะเป็นผู้ที่มีโชคมีลาภหยิบจับทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง และดาวศุกร์เองนะคะ ก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนอริเดิมด้วย ก็ถือว่าจะส่งผลให้คุณมีโอกาสที่จะสามารถเอาชนะอุปสรรคต่างๆไปได้ และในวันที่ 16 ธันวาคม ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนสุภานะคะ ก็ได้ย้ายออกจากราศีพิจิก ภายใต้ภพวินาศเข้ามาสถิตอยู่ในราศีธนูภายใต้ภพตนุอีกเช่นกัน และดาวอาทิตย์นะคะมีมาตรฐานเป็นเทวีโชคอีกด้วย ก็ย่อมส่งผลดีนะคะกับเจ้าชะตาในเรื่องของชื่อเสียงความสำเร็จ และการที่ดาวอาทิตย์นะคะทับลัคก็แปลว่าชาวราศีธนู คุณมีเกณฑ์จะได้เดินทางไกล บางคนอาจจะได้ท่องเที่ยวไปต่างประเทศก็ได้ สำหรับในเดือนธันวาคมนะคะ หลังจากที่ดาวศุกร์ดาวอาทิตย์ได้ย้ายออกจากภพวินาศก็ถือว่าชีวิตของคุณพ้นเคราะห์พ้นภัยแล้วนะคะ หายจากการเป็นวินาศแล้ว และการที่มีดาวหลายดวงมาโคจรร่วมกันอยู่ในราศีธนู และในเดือนนี้คุณยังมีดาวหลายดวงที่ช่วยหนุนส่งดวงชะตาให้คุณมีโชคดี มีโชคมีลาภเข้ามาอย่างต่อเนื่องด้วย โดยเฉพาะในเรื่องของการติดต่อการเจรจาการสื่อสาร งานขายงานเจรจาในหน้าตัวแทนก็จะได้รับผลตอบแทนที่ดีด้วยนะคะ มาดูในด้านการงานนะคะ ดาวพุธดาวเจ้าเรือนการงานนะคะ ก็โคจรสถิตอยู่ในราศีเกิดของคุณไปตลอดทั้งเดือนธันวาคม เมื่อดาวการงานโคจรทับตัวก็แปลว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะสำหรับงานที่เกี่ยวกับการเจรจา งานขายงานประชาสัมพันธ์ จะดีสำหรับคุณ ยอดขายเดือนนี้จะได้รับผลตอบแทนมากกว่าที่คิด การที่คุณมีดาวอาทิตย์ย้ายมาโคจรในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ในราศีธนู คนที่ทำงานประจำจะเป็นจังหวะที่เจ้านายนะคะ จะมองเห็นผลงานของคุณ แล้วก็มีเกณฑ์จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วย คนที่กำลังมองหางานใหม่นะคะ ก็จะได้งานที่ดีแล้วก็มั่นคงกว่าเดิมด้วย และดาวลาภะนะคะ ที่โคจรทับลัคนาร่วมกับดาวอาทิตย์ จะส่งผลให้คุณมีความคิดนะคะ ที่ปราดเปรื่องมีการคิดไวทำไว ยังไงก็ตาม แต่คุณก็ต้องระวังในเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆไว้ด้วย ระวังจะเกิดความผิดพลาดได้นะคะ ดูในด้านการเงินและโชคลาภนะคะ ดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนการเงินกลับมาโคจรเดินหน้าเป็นปกติแล้ว ส่งผลให้ชาวราศีธนูนะคะ คุณมีโอกาสจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการเงิน ใครที่ชอบในเรื่องของการลงทุนก็ถือว่าจะโดดเด่นแล้วก็มีเกณฑ์จะได้ข่าวดีจากผลตอบแทนที่ลงทุนไป แต่ชาวราศีธนูคะในเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายเดือนนี้ก็มีค่อนข้างมากเหมือนกัน ดังนั้นนะคะ คุณต้องวางแผนจัดการเรื่องของการเงินให้ดี เพราะคุณมีเกณฑ์จะใช้เงินไปกับสิ่งที่ของฟุ่มเฟือยต่างๆ อย่างเช่นพวกกระเป๋านาฬิกาก็ได้ หรือใช้จ่ายไปในช่วงเทศกาลปีใหม่ค่อนข้างมาก ส่วนเรื่องของโชคลาภก็ถือว่าจะมีเข้ามาอย่างแน่นอน เพราะว่าดาวโชคลาภโคจรมาทับตัว ก็มีโอกาสที่ชาวราศีธนูจะได้รับทรัพย์รับโชคมีลาภลอยเข้ามา และใครนะคะที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง เดือนนี้ก็มีโอกาสถูกรางวัลนะคะ ชาวลัคนาราศีธนู มาดูในด้านความรักนะคะของชาวลัคนาราศีธนู ดาวศุกร์โคจรทับตัวก็แปลว่าจะเป็นช่วงที่คุณจะมีเสน่ห์นะคะ มีความน่ารัก ใครเห็นก็รู้สึกรักใคร่เอ็นดู และดาวปัตตานีนะคะ ดาวคู่ครองของคุณก็โคจรทับลัคนาราศีเกิดด้วย ดังนั้นก่อนหน้านี้นะคะ ถ้าทะเลาะกันเดือนนี้ก็จะปรับความเข้าใจกันมากขึ้น ส่วนคนโสดก็มีคนเข้ามาสนใจนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้เจอกันตามงานสังคมก็ได้ ส่วนคนมีคู่แล้วความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้วนะคะ ชาวลัคนาราศีธนู จบกันไปแล้วนะคะกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีธนู ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณค่ะ